สารวัตรทหารจับชาวกัมพูชาลอบเข้าไทยบินโดรนทิ้ง จี พี เอส คาดล็อกกองบินห้า ชี้เป้าโดรนลำที่สองและสามทิ้งบอมด้านหน่วยงานความมั่นคงโรแจ้งเตือนผู้สื่อข่าวรายงานว่าช่วงเช้ามืดวันนี้เวลา สามนาฬิกาสารวัตรทหารควบคุมตัวชาวกัมพูชาบังคับโดรนบินเหนือที่ตั้งหน่วยทหารภายในกองบินห้าเบื้องต้นทราบชื่อนายเรชาวกัมพูชาเดินเข้ามาทางชายทะเลด้านทิศเหนือประมาณตีสามกว่าและสามารถจับตัวไว้ได้ตอนตีสี่เข้ามาในราชอาณาจักรไทยทางด้านบ้านแหลมอำเภอโป่งน้ำร้อนจังหวัดจันทบุรีโดยผู้ต้องหานำกล่องลักษณะสีดำขนาด สามคูณสาม นิ้วคาดว่าจะเป็นกล่อง จี พี เอส นำมาวางทิ้งไว้ซึ่งการปฏิบัติของชุดปฏิบัติการโดรนทางกัมพูชาโดรนลำแรกบินตรวจทดสอบเครื่องแอนตี้โดรนและทิ้งกล่อง จี พี เอส จากนั้นโดรนลำที่สองทำหน้าที่ทิ้งลูกระเบิดมือและโดรนลำที่สามทิ้งระเบิดวิถีโค้งทั้งนี้หน่วยงานความมั่นคงได้แจ้งให้ทุกพื้นที่ตรวจสอบสิ่งของแปลกปลอมที่อาจจะถูกโดรนหย่อนกล่อง จี พี เอส ไว้ในพื้นที่บริเวณรับผิดชอบในทุกระยะพื้นที่อย่างละเอียด